ทีมงานเฮาก็กำลังสิ ฝังหลักนะครับ ร่วมจุดถวายนะครับบ้านโซง บ้านโซงนะครับตำบล ทุ่งมน อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้อง เจ้าภาพเฮาก็ได้มายืนเบิ่งนะครับนี่ คือเจ้าภาพนะครับที่ยืนอยู่ สำหรับ อยู่กับทีมงานเฮานะครับ เจ้าภาพใหญ่ขอบคุณทางเจ้าภาพก็แล้วกันนะครับ ที่ให้ ความไว้วางใจ ให้วางไว้วางใจกับทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเฮานะครับ ตัวนี้ก็สิกำลังเตรียมความพร้อมครับ ตะไลน้อยเขาก็จูดเลยนะครับ ตะไลน้อยเขาก็มีนะพี่น้อง ตะไลน้อยจุดสามบังครับ นี่ครับบั้งไฟตะไลน้อย ขึ้นดีนะครับจันดีมากๆเลย โอ้ลมพันพี่น้อง ลมพันครับโอ้ยเสียดาย โอ้ยลมพันพี่น้อง กลางออกได้บ่ โอ้ยน่าเสียดายครับ โอ้ยน่าเสียดาย โอ้ยน่าเสียดายครับ น่าเสียดายครับ อ่าปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัยเด้อ นะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณ ผิดพลาดทั้งล่มนะครับ กับทีมงานขอประทานอภัยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องหนองแฝกอินดี้นะครับบ่ว่าแต่สีทางเพจ Facebook หนองแฝกอินดี้ และทางช่อง YouTube หนองแฝกอินดี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมติดตามนะครับ สำหรับทีมงาน อำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ